ต้นทุนที่แท้จริงของน้ำมันผิดสเปค เราไม่ได้จ่ายแค่ราคาของน้ำมันนะคะ แต่เราจ่ายถึงราคาของความเสถียรด้วย พูดแบบตรงไปตรงมาเลยก็คือ การเลือกใช้น้ำมันที่ถูกลง แต่ว่าผิดสเปคไม่ได้ช่วยประหยัดน้ำมันเลย แต่ว่ามันคือการนำความเสี่ยงมาแลกกับต้นทุนที่ต่ำกว่าแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่หลายคนมองไม่เห็นนะคะ 1. ราคาของการ breakdown เครื่องจักรพังไม่เลือกเวลาหยุดเดินสายการผลิต 1 ชั่วโมง เสียหายไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ 2. ถ้าซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่ก่อนกำหนดน้ำมันที่เสื่อมสภาพเร็วทำให้มีการกัดกร่อนที่สูง ปั๊มและซีลยาง ก็จะมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่กำหนดด้วย 3. ต้นทุนคน ทีมช่างเนี่ยก็ต้องเสียเวลามาแก้ไขปัญหาซ้ำๆ แทนที่จะป้องกันปัญหาเชิงป้องกันนะคะ ลงทุนในน้ำมันที่ถูกต้องตามสเปคของเครื่องจักรและมี partner ที่พร้อมให้คำปรึกษาเชิงวิศวกรรม นั่นคือการลงทุนในอายุการใช้งานที่ยาวนาน และกำไรอย่างยั่งยืน